สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิร์น SP นะคะที่ช่องนะคะ SP Center Car นะคะของเบงวันนี้นะคะเอิร์นจะพาทุกคนนะคะมาดูตัวรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับตัว คันด้านหลังเลยนะคะเป็นตัว HYUNDAI H1 นะคะปี 2009 จดปี 2011 นะคะสำหรับคันนี้สวยกิบเดิมกิบมากเลยนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะในช่วงนี้ไว้ใช้งานนะคะคันนี้ราคาดีจับต้องได้แน่นอนนะคะเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะจัดได้เต็มนะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีเครดิตนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมก่อนได้นะคะถ้าลูกค้าต้องการซื้อเงินสดก็จัดได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้สวยๆแบบนี้นะคะก่อนรับชมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ body ภายนอกภายในของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะโลโก้ฮุนไดอยู่ครบนะคะทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นป้ายฟ้านะคะคันนี้นี่สวยๆนะคะสีดำตัดสีทองนะคะพร้อมกับตัวยางและแม็กที่จะได้นะคะของคันนี้ได้ในส่วนของตัวแม็กนะคะที่แต่งมาไม่ใช่แต่งนะคะอันนี้แม็กเดิมๆเลยนะคะของฮุนไดนะคะ6รูแบบนี้เลยนะคะของตัวน็อตอย่าอยู่ใกล้นะคะอย่าอยู่ใกล้เดี๋ยวโดนล้อนะคะ คันนี้ก็1มุกนะคะถัดมาเลยนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะตัวนี้ก็เปิดได้ตลอดนะคะฐานไม่มีหมดนะคะเปิดกระพริบได้ซ้ายและขวานะคะที่สำคัญด้านหลังก็ติดด้วยเช่นเดียวกันนี่ ควบคุมการใช้งานนะคะเป็นตัวกุญแจแบบนี้เลยนะคะบอกเลยสะดวกแล้วก็สบายจริงๆนะคะรถครอบครัว7ที่นั่งนะ เปิดให้ดูกันนะคะประตูไฟฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคันนี้เป็นแบบแมนนวลนะคะต้องใช้แรงนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าไม่ออกแรงเลยนะคะก็อาจจะไม่ไปนะคะนี่ให้เห็นกันน้ำจิ้มพอนะคะเดี๋ยวค่อยไปดู น้ำแจ่วหยอกหยอก สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับด้านหลังนะคะที่จะมีไฟท้ายนะคะที่ ไฟเบรกดวงที่3แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้นะคะมาพร้อมกับตัว ลายอะไรนะ
ลายฝ้า
ลายฝ้านะคะก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะใครที่เป็นสิวอยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนมาด้วยนะคะพร้อมกับโลโก้ฮุนไดอยู่ครบเลยด้านหลังตัวรถนะคะมีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยมาทั้งหมด4จุดนะคะพร้อมกับตัวไฟด้านท้ายนะคะเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนั่นเองด้านหลังตัวรถนะคะก็ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะสมมตินะสมมติเอาใหม่เอาใหม่ ฟึบฟึบไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะคะไม่ขึ้นต้องกดตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะเขามีโช้คพยุงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะหัวน็อตสวยๆเลยนะคะไม่มีไขไม่มีถอดโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะน็อตเดิมนะคะโช้คพยุงด้านหลังนะคะก็มีมาให้แล้วนะคะภายในตัวรถนะคะของคันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งเลยตัวเบาะถือว่านั่งสบายแน่นอนนะคะไม่ต้องแย่งกันเลยนี่ กระเป๋าจิงโจ้นะคะถ้าเกิดลูกค้าอยากซ่อนเงินนะคะบอกเลยมุมนี้ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าด้านในมองไม่เห็นแน่นอนนะคะคันนี้ได้มาด้วยอ่ะปิดเลยชึบ โอเคเดี๋ยวขึ้นทางนี้ให้ดูเลย สำหรับตัวรถคันนี้ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับภายในนะคะก็ดูดีเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะตัวเบาะนั่งสบายเลยนะคะยกไปยกมาก็ได้นะคะสำหรับคันนี้พร้อมกับเพดานด้านบนเขามีแอร์มาให้นะคะเพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆนะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าหาวัดอยู่ มีแนะนำนะคะ
ที่ไหน
วัดบางชันก็ได้นะคะ หรือว่าวัดบาง
บางปะอิน
ปะอินก็ได้โอเคคันนี้ก็สวยๆเลยนะคะตัวเบาะนั่งสบายแน่นอนเดี๋ยวลองไปนั่งให้ดู นี่โห กว้างมากยิ่งกว่า VIP นะคะก็คือ VVIP นั่นเองกว้างเลยนะคะมีเด็กเล็กนะคะก็สบายเลยนะคะคันนี้ตัวเบาะนะคะสวยๆเลยใครที่สนใจมาดูรถก่อนได้นี่ เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านี่เลย มาดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะในส่วนของตัวรถนะคะคันนี้ก็ อันนี้ก็พร้อมไหว้รถเลยนะคะ พวงมาลัย หยอกนะคะ สตาร์ทรถกันดีกว่านี่ โอ้โหเสียงเครื่องเบานิ่มกระหึ่มมากนะคะคันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถใช้งานนะคะเลขไมล์ 210,000 นะคันนี้มาพร้อมพวงมาลัยนะคะที่นิ่มๆแบบนี้เลยนี่หมุนให้ดูกันเลยนะครับ นี่หมุนให้ดูเลยว่านิ่มจริงนะคะรถปี 2009.11 ก็จริงนะคะแต่ว่าออปชั่นเขาครบนะคะถุงลมนิรภัยมีมาให้ด้วยมีกล้องหลังไหม ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวใครซื้อกับเอิญเดี๋ยวติดให้เพิ่มนะคะแต่ต้องราคา569นะคะ <laughs> ถ้าต่อ ก็น่าจะไม่ได้นะคะนี่มีจอทัชสกรีนมาให้นะคะลายไม้มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้มีแอร์ให้ด้วยนะคะปรับเป็นออโต้ไหม manual นะคะหมุนหมุนหมุน มีในส่วนของตัวโต๊ะเสริม เบาะเสริมนี่ มาเลยจ้ะพี่จ๋าหยอกคันนี้นะคะก็ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเมื่อกี้เห็นแวบๆมีสำเนานะคะ แอบดูก่อนนะคะใครที่อยากดูสำเนานะคะก็สามารถทักไลน์มาหาเอิญได้นะคะเดี๋ยวเอิญส่งในส่วนของ ตัวสำเนาให้ดูนะ คันนี้ สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะคันนี้ โอเคดูเสร็จแล้ว ไม่บอกทุกคนเลยนะว่าดูอะไรต้องบอกก่อนนะคะซื้อรถนะคะแถมฟรีเลยนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะของใครคะเนี่ย ของแบงค์นะคะนี่ สุดยอดเลยนะคะคันนี้บอกเลย ให้เรื่องรถของคุณเป็นเรื่องง่ายนะคะเพราะว่าสมมุติว่าลูกค้าออกรถไปจะมีคีย์การ์ดให้นะคะจะมีเบอร์โทรนะคะแล้วก็เลขสมาชิกด้านบนนะคะพร้อมกับการช่วยเหลือนะคะฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด24ชั่วโมงดับกลางทางเหนือใต้ออกตกนะคะต้องบอกเลยว่ามีบริการรถยกสไลด์นะคะถึงที่ดีมาก เราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะคันนี้ เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน สำหรับตัวเครื่องนะคะ นี่ ชึบ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสเปครถไม่ค่อยรู้นะคะรู้แต่สเปคอะไรดีนะคันนี้นะคะก็ให้เห็นเลยว่าเครื่องเดิมนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะตัวเครื่องแห้งสนิทนะคะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะแผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะใครที่รู้สเปครถเยอะๆนะคะก็คอมเมนต์บอกเอิญได้นะคะคันนี้ ไม่รู้สเปคแต่ขายรถนะคะ <laughs> ใครรู้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจนะคะ HYUNDAI H1 รุ่นนี้อยู่นะคะเป็นตัวรถที่หายากมากๆนะคะรถปี 2009 จดปี 2011 นะคะพร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนดูแลให้เลยนะคะเครื่องเกียร์ระบบไฟระบบแอร์นะคะดูแลให้เลยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้นะคะผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยย้ำ 0971693884 นะคะ add ไลน์นะคะมาสอบถามข้อมูลของคันนี้ได้เลยนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะจะมาอัปเดตสต็อกรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ